สวัสดีครับ ผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาพักผ่อนกันที่หาดชะอำนะครับ มา relax ครับ วันนี้เป็นวันหยุด พักผ่อนครึ่งวันของผมนะครับ ก็ผมเลือกที่จะมาพักผ่อนที่นี่นะครับ ที่หาดชะอำนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะครับ แล้วก็เดินทางสะดวกอาหารอร่อยครับ หลังจากที่ปิดโควิดไปหลายเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ เปิดให้บริการแล้วครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวคนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ ก็ที่จอดรถเต็มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ขนาดว่ามาเช้าๆแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าบ่ายกับเย็นที่จอดรถน่าจะเต็มเยอะกว่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ประวัติผมนะครับว่าอายุเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเรียนมาจากที่ไหน ทำอะไรมาบ้าง เคยอยู่ที่ไหนมาก่อนครับ ถึงมากลึงอะไหล่ได้ทำอะไหล่ได้ทำรถแข่งได้นะครับ แล้วก็ เรื่องอะไหล่ครับ ต้องทำยังไงแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถามตอบ คิว แอนด์ เอ กันนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ อยากให้ทำเรื่องอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเจ็ตสกีก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับก็เริ่มว่างแล้วครับ ก็มีเจ็ตสกีเหลือหลายคันนะครับ เมื่อกี้มาก็แน่นเต็มหมดทุกคิวเลย ก็มากินอาหารนั่งรอก่อนนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ จะเดินไปติดต่อเรือนะครับ ก็มาเจอ เอฟ ซี หลายคนอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็วันนี้มาเปลี่ยนเป็นทางน้ำบ้างนะครับ ทางบกแว้นไม่ได้ครับ ลูกพี่จับครับ เรามาเล่นทางน้ำบ้างนะครับ ตอนนี้ครับเจ็ตสกีครับ แน่นอนครับ นี้น้ำลงนะครับ เดินไกลนิดนึง ปกติถ้ามาเช้ากับอ่ามากลางคืนนะครับ น้ำจะขึ้นเต็มเลย แต่ว่าวันนี้นะครับ เดินไกลเลยครับ เดินแย่เลย เป็นร้อยเมตรนะครับ เนี่ยกว่าจะถึงอะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำค้างนะครับ เนี่ย น้ำที่ค้างไม่ใช่น้ำค้างหล่นมาจากฟ้านะครับ น้ำค้างไหลกลับทั้งหมด ก็เดี๋ยวไปติดต่อนู่นครับ เสื้อเหลืองแขนน้ำเงินครับ ก็เออมีลูกค้า หลายคนเลยครับทักหวัดดี ก็เขินๆครับ เพราะว่าเพิ่งมาทำนอกสถานที่ครั้งแรกนะครับ ปกติก็ทำอยู่แต่ในโรงกลึง ไม่ค่อยได้ออกมาครับ ก็ตอนนี้ถึงแล้วครับกำลังจับจองคันที่เร็วที่สุดอยู่นะครับ ก็ดูดูเสื้อพี่เขาด้วยครับนี่ครับเรือเร็วครับ ร้อยแปดสิบ จี มีแน่ครับ ก็ตอนนี้เดินหาเรืออยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ครึ่งชั่วโมงพันแปดนะครับ ชั่วโมงละสามพันหกนะครับ เรือ ก็ผมว่าราคาสูงไปนิดนึงก็ถ้าเทียบรถเครื่องนี่ก็วิ่งร้อยกว่าเหมือนกันแต่กระแทกน้ำตลอดเวลาครับมันเลยสนุกกว่า นะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับรถเครื่องก็วิบากอะครับ สายป่าไซเคิลนะครับ ก็แบบเดียวกันเลยนะครับ คนเต็มทุกเต็นท์เลยนะครับ ตอนนี้ แน่นหมดเลยครับ จับตามองมานะครับ ที่เรานะครับ ตอนนี้ดูได้เลยครับ เพราะว่าเดินครับถ่ายอย่างกับฮอลลีวูดนะครับ เดี๋ยวถ้า <laughs> เดี๋ยวถ้าเจอ เอฟ ซี ยังไง เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ว่าตอนนี้นะครับ เดินถ่าย โอ้มองกันทั้งหาดเลยครับ เขินก็เขินอายก็อายครับ <laughs> ลึกๆก็สนุกนะครับ ไม่เคยมาถ่ายอะไรแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแมงดานะครับ เนี่ย
ไม่ใช่แมงกะพรุน
เออแมงกะพรุนครับ พูดผิดครับ ก็อย่าไปโดนนะครับ โดนอาจจะพองได้นะครับ ขนลุกเลยแล้วครับ ก็ตอนนี้เดินมาถามแล้วนะครับ เอ่อเจ็ตสกีนะครับ ตรงนู้นพันแปดอ่า ตรงนี้พันห้านะครับ ครึ่งชั่วโมง แต่ว่า อ่า เล่นตรงนี้ไม่ได้ครับ แล้วก็สเปคเครื่องมันต่างกัน เล่นล็อก นั่งผ้าใบสีน้ำเงินครับ มาเล่นผ้าใบสีม่วงไม่ได้ครับ ล็อกใครล็อกมันครับ ไม่ข้าม ไม่ข้ามขีดถิ่นกันครับ เพราะว่าเขาล็อกไว้แล้วครับ ไม่แย่งลูกค้ากันนะครับ ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางทีก็เราก็เดินไปทั่วนะครับ จำไม่ได้นั่งผ้าใบสีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวต้องวนกลับไปล็อกเดิมนะครับ ไปต่อรองราคาครับ <laughs> ก็ พันห้านะครับ เป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ก็ พันแปดเครื่องก็จะใหญ่นะครับ จะแรงกว่าอีกหน่อยนึง เหมือนสามร้อยกับร้อยห้าสิบ นี่ถ้าคลองบ้านผมวิ่งได้ ผมซื้อวิ่งคลองที่บ้านแล้วครับ ผมไม่เหาะมานี่หรอกครับเนี่ย <laughs> คลองที่บ้านผักตบเยอะไปหน่อยครับ
แต่
วิ่งไม่ได้
แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะ
ตอนนี้เราได้เรือแล้วครับ ใส่ชุดพร้อม ออกแล้วครับ ตอนนี้ครับ พร้อมลงสนามแล้วครับ ตอนนี้ ก็ น่าจะ สับสองสับสามไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบ automatic นะครับ น่าจะบิดงัดขึ้นยกเลี้ยงได้อยู่ครับ ตอนนี้
ไม่ใช่
ก็ใครยังไม่เคยลองมาลองได้นะครับ มันทั้งกระแทกกระตุกกระตักกระตุกกระตักมันทั้งจุกทั้งมันแล้วครับ ก็เล่นเสร็จก็น่าจะต้องนอนพักก่อนขับรถกลับแล้วครับ เพราะว่า มาทีไรเมื่อยทุกทีเลยครับ แต่ก็สนุกดีครับ ตอนนี้เราใส่ชุดพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเขาจะมีที่รัดแขนให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราหล่นหล่นน้ำนะครับ ตุ้มหายไปครับ เรือเรือดับครับ ไม่ต้องว่ายน้ำไปหาเรือเลยครับ ก็มีระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะครับ เจ็ตสกี ล่วงตรงไหนนะครับ เข้าโค้งนะครับ เบนโค้งล่วงตรงไหนนะครับ เรือดับตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ เข้าแวงเข้าแบงค์วงนอกวงในนะครับ ไปได้หมดครับ ก็รอเรือครับตอนนี้ แต่ยังเงียบอยู่เลยครับตอนนี้ คลื่นคลื่นก็ถือว่าเริ่มเริ่มแรงแล้วช่วงบ่ายนะครับคลื่นลูกใหม่เริ่มมาแล้วครับเพราะน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับ พอได้มันอยู่ครับจวดอยู่ครับจวดอยู่ครับ มาแล้วครับเรือ
เวลาขับแล้วเพราะว่าในฝั่งนี้จะเล่นน้ำ อย่าไปชนอะไรอย่างเดียวครับผม ถ้าเกิดไปชนเนี่ยต้องรับผิดชอบ อันนี้กุญแจนะครับ สตาร์ทติดติด ผ่านหน้า
ไป ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ส่งเรือกลับไปแล้วครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เอาเรือมาให้วิ่งนะครับ ก็มันมันได้ไต่คลื่นนะครับไต่คลื่นมีปะทะลมปะทะน้ำนะครับ ก็แบบนี้นะครับ กลิ้งไปกุ๊กกุ๊กกุ๊กไม่เจ็บนะเพราะว่ามอไซค์มันเจ็บนะครับ มันกระโดดไม่ได้แบบนี้นะครับ ก็ถ้ามอไซค์โดดนี้แผลเต็มตัวแน่นอนครับ สนุกมากเลยครับ ก็เพื่อนๆใครยังไม่เคยลองก็มาลองดูนะครับ ก็วิ่งน้ำแบบนี้นะครับ เคยวิ่งน้ำแบบนี้กับน้ำธรรมดานะแม่น้ำนะครับ มามันได้บรรยากาศคนละ feel กัน ก็แบบนี้มีคลื่นนะครับไต่ระดับขึ้นไปยกล้อได้เหมือนมอไซค์เลยนะครับ ก็สนุกมากครับ อี พี นี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ